ปุ๋ยน้ำซีดก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยน้ำซีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ปุ๋ยเม็ด นี่หนูใส่ประมาณ หนูใส่ปุ๋ย2ถุงนะคะ เนี่ยปุ๋ยเม็ดนะคะ ใส่ปุ๋ย2ถุงปุ๋ยเอสคาร์ดเนี่ยค่ะพริกหนูเก็บได้ งวดแรก43งวด2ก็กำลังเริ่มเก็บค่ะ แต่ก็ยังบ่เสร็จก็คิดว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเลยค่ะซีดแต่ปุ๋ยเอสคาร์ดนะคะ7วันซีดเทีนึงนะคะ พอเก็บออกก็ซีดเก็บออกก็เริ่มซีดโดยบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงนะคะบ่ต้องใส่อีกเลยยาฆ่าแมลงเพราะว่ามันอยู่ในของเอสคาร์ดอยู่แล้วนะคะ คือว่าทีนี้ก็ หนูก็ใส่ได้ผลเกินร้อยนะคะ เพราะว่า แต่ก่อนก็ใส่ปุ๋ยเคมีผลผลิตก็บ่ได้หลายนะคะก็ อยากให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะไทยโลมนะคะ มาใส่ปุ๋ยเอสคลาสนะคะ เกษตรกรค่ะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะเอสคลาสดีเยี่ยมค่ะ
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
มาอายุ 3 เดือนทุกปีจะได้ 4-5 ตัน แต่ปีนี้ไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำ8 ตันเอสคลาสเยี่ยมจริงๆ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ VTR ที่ชมไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหผลผลิตมันช่างมากมายเหลือเกินนะครับ ในขณะที่สุขภาพก็ดีนะครับลดการใช้สารเคมีลงอีกต่างหากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คราวนี้นอกจากเมื่อกี้ที่ได้พูดไปแล้วถึงประโยชน์นะครับของปุ๋ยของเราแล้วเนี่ยนะครับว่ามีธาตุอาหารที่ครบ 16 ธาตุนะครับ
อือฮึ
นอกจากนั้นแล้วเรายังมีไคโตซานนะครับและน้ำส้มควันไม้
ค่ะ
คราวนี้เราจะมาพูดถึงคุณสมบัติพิเศษของไคโตซานกันบ้างนะครับว่าคืออะไรนะครับ
ค่ะ
จะทำให้ก้านใบนะมีความแข็งแรงและเหนียวขึ้น ใบจะใหญ่และหนาขึ้น 30-50% เลยนะครับต้นไม้มีการแตกพุ่มได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นข้าวมันก็จะแตกกอได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของรากทำให้รากแขนงแตกเร็วนะฮะมีการหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ รากยาวด้วยไหม
ถูกต้องครับช่วยในการยึดจับเม็ดดินนะครับ
ค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพในการอุ้มน้ำนะครับทำให้มีความชุ่มชื้นให้พืชตลอดเวลานะครับ
อืม
ช่วยให้สิ่งมีชีวิตนะหรือระบบนิเวศในบริเวณนั้นเนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับที่สำคัญจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วกว่าปกติ
อืม ค่ะ
ถามว่าไคโตซานดีขนาดนี้ แต่ถ้าใช้ไคโตซานอย่างเดียวดีไหม
ก็ไม่ดี
ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่อาหารไงนะครับ
มันไม่ครบ ค่ะ
ช่วยให้อาหารช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่มีอาหารให้ก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปดูดตรงไหนมาให้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น
คราวนี้ นะในตัวต่อไปก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ คุณสมบัติของน้ำส้มควันไม้ที่หลาย
อืม
ๆ ท่านเนี่ยก็ทำกันเองเป็นแต่ว่าไม่ใช่ทำได้แล้วถือว่าใช้ได้นะ
ค่ะ
มันก็ต้องมีระดับมีมาตรฐานในการทำอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
คราวนี้การทำน้ำส้มควันไม้ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าทางเกษตรในพื้นที่ท่านก็ได้ ไปสอนนะฮะให้ได้มีความรู้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษมีดังนี้นะครับ น้ำส้มควันไม้จะช่วยในการปรับปรุงดินนะครับ เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ
อือฮึ
ลดปริมาณการรบกวนของแมลงศัตรูพืช รวมทั้งหอยเชอรี่นะฮะที่
ค่ะ
นาข้าวนี่จะมีปัญหามาก นะฮะในบางพื้นที่
ค่ะใช่ใช่
มีเยอะนักใช่ไหม จับกินซะเลย แต่ <laughs> บางพื้นที่ก็ไม่ทานนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อต่อไปก็คือจะทำให้พืชเนี่ยต้นแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ ช่วยป้องกันเชื้อราในระบบราก
ค่ะ
ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการออกดอกออกผลนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหทุกอย่างที่รวมอยู่ในปุ๋ยของเรา
อืม
มันครบเลยนะครับทำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำเท่านั้นจบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญครับลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปเยอะมากๆนะครับ
แน่นอนค่ะสุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าร่างกายก็แข็งแรงนะคะผลผลิตก็ดีด้วยสุขภาพจิตก็เลยดีตามมาด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะนี่คุณนัทเรามีรูปให้ดู
ครับผม
อันนี้เป็นรูปต้นข้าวที่
ใช่
ใช้
ปุ๋ยเคมีนะครับ และใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับ
สังเกตนี่เลยเห็นชัด
คือ คุณป้าคนทางซ้ายเนี่ยนะฮะ แกบอกว่าวันนั้นไปจัดประชุมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยนี่แหละนะครับ
ๆค่ะ
เขาก็ได้นำปุ๋ยไปลองใช้แล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยช่วยมาดูนาข้าวฉันหน่อยเถอะ มันไม่เขียวเลย
อืม
มันไม่โต ผัวฉันด่าแล้วเนี่ย เอาเลยมาให้ฉันใช้นะครับ
อ่า
เราก็บอกได้ครับ เดี๋ยวเราประชุมเสร็จนะ เราจะไปดูกัน
ค่ะ
พอไปดูครับ ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็
ธรรมดาไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าฮะ
ไม่ได้เห็นถึงความแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นที่ความเขียวเนี่ยเราอาจจะเขียวน้อยกว่า
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าก็เลยบอกว่าป้าครับช่วยไปถอนมาให้ดูหน่อยละกันนะครับ
อ่า
พอถอนออกมาครับ นี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่าปุ๋ยเอสคลาส เขียวเสมอกันหมดนะฮะ
ค่ะ
รากยาวมากนะครับ การแตกกอดีมาก ในขณะที่ปุ๋ยเคมีรากสั้นนะครับ เขียวเฉพาะปลาย
นี่ไงดูรูปนี้รูปนี้ชัดกว่าเนี่ยเห็นไหมคะว่าอันนี้คือที่ใช้นะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์สกัด
ใช่ใช่
เอสคลาส ของเรานะคะ
ใช่ครับ คราวนี้ผมก็เลยย้อนกลับไปถามเกษตรกรว่าอย่างนี้เนี่ยนะฮะรากข้าวสั้นหรือรากข้าวยาวอันไหนดีกว่ากัน
อืม
เขาก็บอกว่ารากยาวดีกว่าสิ
ใช่
นั่นสิ อ้าว แล้วตกลงปุ๋ยอะไรดีกว่ากันครับ
อย่างนี้นี่มันเห็นเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าต้นข้าวของคุณมีโอกาสที่จะรากยาวหรือเปล่านะคะโทรมาได้เลยค่ะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็โทรมาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ว่าตอนนี้นะฉันหว่านปุ๋ยนี้ไปแล้วฉันอันนี้ไปแล้วฉันสามารถใช้นี้ได้หรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เรามีผู้ที่ให้คำปรึกษาอยู่นะคะและนอกจากนั้นค่ะคุณนัทนี่พี่ป๊อปมี
ใช่ครับ
อ้อย อยากนำเสนอมากนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าอ้อยเนี่ยสูงเกือบเท่าเสาไฟฟ้านะครับ
สังเกตเลยนี่
สายไฟอยู่ตรงนี้นะฮะ
เสาไฟนี่ไม่ใช่เตี้ยๆนะคะแล้วดูคน
ใช่ครับ
นี่เราไม่ได้คนแคะมายืนนะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่คือของจริงนะครับ
นี่ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ
ผู้ปลูกก็คือนายก
สมาคมชาวไร่อ้อย
สมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับ เป็นถึงนายกสมาคมเนี่ยนะฮะ ก็คงไม่
ค่ะ ไม่มาโกหกอยู่แล้ว
นำใช่ไม่มาโกหกนะครับ
แน่นอน
ท่านบอกว่าท่านปลูกอ้อยมา 20-30 ปีนะครับ ท่านไม่เคยเจออ้อยที่มันสูงขนาดนี้เลย ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ
ว่าต้นสูงขนาดนี้แล้วท่านก็บอกมาด้วยนะคะว่า ลำต้นของอ้อยเนี่ยใหญ่นอกจากจะสูงแล้วก็คือยังใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของความหวานนี่ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะที่มันเป็น
ใช่ครับ
11-12 ก็เพิ่มเป็น 14-15 ด้วย
ใช่ครับ
ก็อย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะว่านอกจากผลผลิตคุณจะดีแล้วได้ขนาดที่ใหญ่โตขึ้นแล้วนะคะแข็งแรงแล้วก็ยังได้รสชาติกลับมาด้วย
ใช่ครับที่สำคัญก็คือผมอยากจะฝากตรงนี้ให้กับเกษตรกรนิดนึงนะฮะว่าในเมื่อคุณต้องลงทุนแล้วนะครับทำไมคุณไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดล่ะครับ
อ๋อ
นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมพูดว่าดีนะครับอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ถ้าท่านใช้ต้นไม้ไม่สามารถโกหกท่านได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว และคำตอบก็จะออกมาจากใจออกมาจากความรู้สึกของคุณเองที่คุณได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class นี้นะคะแต่ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่คุณจะติดต่อสั่งซื้อนี่คะเบอร์ข้างล่างเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าอยากจะเปิดคลังไปซะเลยเผื่อว่าคนที่สนใจเขาจะได้มาติดต่อขอซื้อของเราแล้วก็เหมือนเป็นการบอกบุญไปด้วยนะคะเพราะว่าทำให้เขาเนี่ยพ้นแล้วก็ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผลกระทบที่ตามมานะคะแล้วก็ยังทำให้ผลผลิตน่ะเพิ่มมากขึ้นได้เงินมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นการลดต้นทุน
ใช
นะฮะแล้วที่สำคัญก็คือเมื่อดินดีขึ้นนะฮะดินดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
่ ค่ะ
การใช้ปุ๋ยมันก็จะลดลงนั่นเอง
อืม
นะครับแปลว่าในปีที่ใช้ไปยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยนะฮะต้นทุนที่ใส่ไปมันจะน้อยลงเท่านั้นดังนั้นเกษตรกรจะมีกำไรเหลือเยอะมากขึ้น
ค่ะ แน่นอน
ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มี VTR ปิดท้ายไปด้วยใช่ไหม
ใช่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็อยากจะให้ชม
ค่ะ
VTR นะครับอีกหนึ่งชุดนะครับเชิญชมได้เลยครับ
ค่ะ
จากการรายงานการสำรวจขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2553 พบว่า ประเทศไทยมีเนื้อที่ทำการเกษตรอันดับที่ 48 ของโลก แต่ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ใช้ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมี และฮอร์โมนเป็นอันดับ2ของโลก เกษตรกรต้องมีปัจจัยการผลิตที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ในการเพาะปลูก ทำให้เกิดการลงทุนสูงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาผลผลิตในรอบ 20 ปีไม่ได้สูงขึ้นตามสัดส่วนของต้นทุนที่สูงขึ้น จึงมีผลให้เกษตรกรขาดทุน มีหนี้สิน และหลายรายมีหนี้สินที่ไม่สามารถชำระได้ การเกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ จะเป็นหนทางของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ เมื่อมีการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมาก ทำให้ผักผลไม้มีสารพิษเจือปน คุณภาพลดลง รสชาติเปลี่ยนไป และยังเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ผลผลิตจึงไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาตกต่ำแต่ต้นทุนสูง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย เกษตรกรยากจนไม่มีเงินซื้อปุ๋ย แต่ยังต้องทำการเกษตรอยู่ จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเครดิต ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยคุณภาพต่ำ และยังคงติดยึดในปุ๋ยเคมีทำให้ได้ผลผลิตลดน้อยลง ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน ขายไม่ได้ราคา ส่งออกไม่ได้ ทำให้เกษตรกรยากจนลงไปอีก
เห็นผลกระทบกันไปแล้วอย่างนี้นะคะ ตัดสินใจเลยค่ะ นี่ของดีอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะคะ กับปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-CLASS ของเรานะคะ โทรมาตามเบอร์ข้างล่างนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นชนิดเม็ดหรือชนิดน้ำก็ตามนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่านี่แหละของดีๆ ที่วันนี้เราเปิดทีวีมาแล้วได้เจอเราสองคนนะคะ ทั้งป๊อปแล้วก็นัทนะคะ ไม่มาโกหกแน่นอน ใบรับประกันก็มีให้ดูด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณนัท
ถูกต้องครับ อยากจะฝากเกษตรกรนะครับว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะ
ค่ะใช
ครับ เปลี่ยนวิ่ธีการนะครับ เมื่อเจอสิ่งที่ดีแล้วอย่าลังเลครับ ใช้ได้เลย
อืม
โทรมาได้เลยครับ เรามีคำตอบให้ท่านตลอดเวลาครับผม
แน่นอนค่ะว่าเป็นผู้รู้จริงๆ ไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้นะคะ มาให้คำตอบ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะคะ
ถูกต้อง
อยากเป็นเกษตรกรยุคใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-CLASS ของเรานะคะ แก้ปัญหาต่อปัญหาคุณได้ค่ะ
ครับ เกษตรกรยุคใหม่ต้องใส่ใจสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้ดินเสียอีกแน่นอน
ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ